ครับก็ขอสวัสดี FC ทุกท่านนะครับทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าในส่วนของทางช่อง อาจารย์ลุงพารวย168นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของสูตรชุดปักหลักหน่วยบนนะฮะมานำเสนอให้กับ FC ทุกท่าน ไว้ลองพิจารณาดูนะฮะถ้าชอบก็นำไปใช้งานนะฮะแต่ถ้าไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงได้นะครับในส่วนของชุดปักหลักหน่วยบนนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขออ่านคำเตือนนิดนึงนะครับ คำเตือนตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูในส่วนของชุด ปักหลักหน่วยบนนะฮะ ก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับก็ในส่วน FC ทางไลน์นะฮะ ก็ งวดนี้จะช้านิดนึงนะฮะช้าประมาณสัก2วันนะฮะโดยวันเสาร์ผมจะลงสรุปให้เลยนะฮะของงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567 นะฮะ ที่ว่าช้านิดนึงก็คือผมขอรอประมวลผลในส่วนของชุดโต๊ดนะฮะงวดนี้จะมีในส่วนของชุดโต๊ด ลองให้กับ FC ทางไลน์ลองนำไปพิจารณาดูนะฮะสถิติเดินมา129งวดนะฮะในส่วนของชุดโต๊ด ก็ทำมาประมาณเกือบ2เดือนแล้วนะครับเก็บสถิติ ก็จะลองนำเสนอให้กับ FC ทางไลน์ได้รับชมดูนะฮะแต่ว่าโดยตัวสูตรยังไม่เสร็จนะฮะผมขอเวลาอีกสักประมาณสัก2วันนะฮะเดี๋ยวจะนำให้กับ FC ทางไลน์ลอง ไปพิจารณาดูนะครับหรือจะลองเก็บสถิติไปก่อนนะครับก่อนที่จะนำไปใช้งานจริงนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับส่วน FC ทาง YouTube นะครับวันนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของสูตรหน่วยบนชุดปักหลักนะฮะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรระยะ กลางๆนะฮะไม่ใช่สูตรระยะยาวนะฮะ ท่านจะใช้ก็ต้องใช้เทียบหลายๆสูตรนะฮะเพื่อประกอบการพิจารณาดูนะฮะ สูตรนี้ก็ผมจะทำตัวอย่างให้ประมาณสัก5งวดนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่งวดที่ นี่ฮะ ก็ประมาณ1 2 3 4 5แล้วกันนะครับงวดที่ออก5 5 7 9 9 0ล่าง1 4นะฮะก็คือชุดนี้นะ วิธีการทำนะครับในส่วนของสูตร ปักหลักหน่วยบนนะครับก็ง่ายๆครับผมก็จะใช้เพียงแค่ในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะครับ กับหลัก หน่วยบนนะครับ ดึงมาฮะ9บวกด้วย0นะฮะก็คือในลักษณะอย่างนี้นะฮะ 9บวก0นะครับได้9นะฮะก็จะได้ก็นับต่อลงมานะครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ อาจจะได้เลขทั้งหมด10ตัวนะฮะตัวส่วนเลขที่เราจะใช้งานนะครับตำแหน่งนะฮะที่เราจะใช้งานนะครับ ก็คือจะใช้ตำแหน่งที่1ครับตำแหน่งที่2แล้วก็ตำแหน่งที่3นะฮะ แล้วก็ตำแหน่งที่9แล้วก็ตำแหน่งที่10นะครับเป็นตัวเด่นชุดปักหลักหน่วยบนนะครับก็จะได้ทั้งหมด5ตัวนะครับสูตรนี้ก็ใช้ทั้งหมด5ตำแหน่งนะครับเพื่อหาในส่วนของชุดปักหลักหน่วยบนนะฮะ อย่างงวดนี้นะครับเขาก็ออกไปที่097นะฮะก็ถูกไปตำแหน่งหลักที่9นะฮะ ทุกๆงวดนะครับก็จะใช้ตำแหน่งตัวเดียวกันนะครับวางเห็นไหมฮะ ก็ใช้ตำแหน่งหลักที่1นะฮะตำแหน่งหลักที่2ตำแหน่งหลักที่3นะฮะ แล้วก็ตำแหน่งหลักที่9นะครับแล้วก็ตำแหน่งหลักที่10นะครับ เรามาดูในงวดถัดไปนะครับงวดถัดไป งวดนี้เขาได้ก็คือ7 8 9 5 6นะฮะในส่วนของเลขเด่นนะครับ ผลรางวัลเขาออกของงวดนี้ก็คือ7 5 7นะครับหลักหน่วยบนก็คือเลข7นะ งวดนี้เขาก็ถูกมาในตำแหน่งของหลักที่1นะ เข้าไปในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ งวดนี้ก็ได้เลขเด่นก็คือ5 6 4 5 6 2 3นะฮะ อันนี้ก็เข้ามาตำแหน่งหลักที่1นะครับเข้าไปตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะฮะ ก็คือตัวนี้นะฮะ เรามาดูในงวดส่วนของงวดถัดไปนะครับงวดถัดไปงวดล่าสุดที่ออกมาก็คือ979นะครับ ล่าง61นะฮะ สูตรที่เราคิดได้นะครับก็คือได้9ได้0ได้1นะแล้วก็ได้7ได้8นะฮะ ผลรางวัลออกก็คือตำแหน่งหลักที่1นะฮะก็เข้าไปในตำแหน่งของหลัก หน่วยบนนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของงวดใหม่นะฮะงวดของวันที่1กุมภาพันธ์2567นะครับผมก็ได้คิดออกมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เพราะว่าแถวเขาก็เป็นแถวเดียวกันเลยฮะเนี่ย แต่ถ้าท่านสังเกตดูนะครับตำแหน่ง ประมาณสัก 4-5 งวดสุดท้ายนะครับตำแหน่งที่เขาเดินบ่อยที่สุดก็คือในตำแหน่งของ หลักที่1นะฮะ ก็คือเลข8งวดนี้เขาจะมาหรือเปล่านะฮะเพราะว่า3งวดติดเข้ามาตำแหน่งหลักที่1หมดเลยนะฮะ ส่วนเลขเด่นงวดนี้นะฮะงวดของวันที่1กุมภาพันธ์2567นะ ก็คือเลข8เลข9เลข0เลข6แล้วก็เลข7นะครับ เป็นตัวชุดปักหลักหน่วยบนนะ วันนี้นะครับผมก็จะนำในส่วนของชุดปักหลักหน่วยบนนะครับ มานำเสนอกับ FC ทุกท่านนะฮะ แล้วก็ FC ก็ลองนำไปคิดต่อยอดดูนะฮะหรือว่าจะคิดย้อนหลังดูก็ได้นะครับ ในส่วนของสูตรนี้นะฮะ ก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมในส่วนของช่องอาจารย์ลุงพารวย 168 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในสูตรของชุดปักหลักหน่วยบนนะครับ มานำเสนอนะฮะส่วนคลิปหน้านะครับ ผมจะนำในส่วนของชุด หลัก 10 บนนะครับ มานำเสนอให้กับ FC ทุกท่านนะฮะ ลองนำไปพิจารณาดูอีกหนึ่งสูตร แล้วก็หลัก ร้อยบนนะครับ ก็จะนำมาเสนอให้กับ FC ทุกท่านนะฮะตามลำดับนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้นะฮะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ